เอาอีกแล้วนะครับ 20 มกราคม 2569 นะครับ ล่าสุดนะครับเกิดเหตุเพลิงไหม้ซ้ำรอยนะครับตรงบริเวณที่เครนถล่มพื้นที่สมุทรสาครนะครับตรงที่เครนถล่มครั้งที่แล้วนั่นเองนะครับก็ซึ่งเกิดเพลิงไหม้นะครับอยู่ 2 จุดด้วยกันทำให้เพลิงไหม้ลุกลามขึ้นนะครับแล้วก็ส่งผลให้ฟันนะครับคุ้งไปทั่วบริเวณถนนเลยนะครับตอนนี้นะครับการจราจรติดขัดนะครับเนื่องจากเจ้าที่ดับเพลิงเร่งระดมกำลังเข้าไปจะดับเพลิงนะครับเพื่อจะให้คุมเพลิงให้อยู่ให้เร็วที่สุดนะครับก็เกิดเหตุซ้ำรอยนะครับบริเวณจุดเก่าเลยนะครับที่มีการเครนถล่มลงมานะครับและเพิ่มเป็น2จุดนะครับ เจ้าหน้าที่นะครับคาดว่าอาจจะเกิดจากการทำงานนะครับแล้วมีประกายไฟบวกกับน้ำมันไฮดรอลิกนะครับที่มีการรั่วออกมานะครับทำให้เกิดเพลิงไหม้นั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาตามต่อเรื่องนี้นะครับก็สำหรับใครที่จะใช้เส้นทางพระราม2นะครับตอนนี้ให้หลีกเลี่ยงเส้นทางนี้ก่อนนะครับเพราะว่าเกิดเหตุเพลิงไหม้นะครับวันนี้ล่าสุดเลยนะครับเดี๋ยวหากมีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเราจะมารายงานให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบนะครับล่าสุดนะครับตอนนี้ยังไม่มีรายงานการได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตที่กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับเดี๋ยวหากมีความคืบหน้านะครับเราจะมารายงานให้กับท่านผู้ชมได้ทราบโดยด่วนนะครับสวัสดีครับ